โอเค ก็มาแข่งกันนะครับกับเวลาอีก เหลืออีกแบตแบตเหลืออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องของการเปลี่ยนภาพหน้าปกนะครับในโทรศัพท์นะครับสำหรับคนที่แคสเกม Android นะครับ จะอย่าถามนะว่าทำไมสอนแต่ Android นะผมแคสเกม Android ผมก็สอนแต่ Android นะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับเมื่อกี้นี้ผมเข้าเว็บแล้วอย่าไปสนใจมันเลย โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะใช้นะครับในการแอปในการตัดต่อภาพนะครับ ผมใช้ LINE Camera นี่แหละง่ายสุดนะครับ ไม่ต้องมาถามนะว่าใช้ยังไงนะครับ ก็อย่างเช่นอะ เอา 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 เอานี่แล้วกัน เอารูปคาร์เนชั่นแล้วกัน ทุยคาเนกิครับในเรื่องโตเกียวกูลนะครับไปหาดูกันได้นะครับอนิเมะนะครับ ตอนนี้ไม่มีซับ ตอนนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับ มีซับนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยแล้วแต่คุณจะพิมพ์อะไรนะ แล้วผมมาสอนทำไมเนี่ย โอเค ก็นี่ครับใส่ใส่แม่งใส่ไปเหอะนะครับ เปลี่ยนทรงเปลี่ยนสีแล้วแต่คุณจะใช้เนี่ยครับ ผมจะไม่สอนเรื่องนี้แล้วกันนะครับ แบตเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่อธิบายอะไรรายละเอียดมากเนี่ย โอเค ถึงน้ำลายแป๊บ ก็เข้าเว็บแล้วเว็บเบราว์เซอร์นะครับของคุณนะครับ ผมจะใช้ มันจะใช้ Chrome ก็ได้นะครับ Chrome จะไวหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมจะใช้นี่แล้วกันนะครับ เขาเรียกว่า Explorer แล้วกันนะครับ เอาบัญชีธนาคารให้ YouTube ยังไง โอเคครับ ผม <laughs> ผมได้เงินจาก YouTube มาแล้ว แต่ไม่รู้เอาบัญชีให้มันยังไงนะครับ หรือต้องเอาไปที่ AdSense นะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ โอเค พูดอะไรไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้ว YouTube Chrome เนี่ยแหละ โอเค ใช้แม่งต่อไปเรื่อยๆนี่แหละ แบตเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> คิดยังไงไม่รู้จะมาสอนนะครับ ก็การแคสเกมเดี๋ยวผมก็ขอไว้ ทั้งไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ ไม่มีเวลาว่างจะมานั่งเล่นเกมหน้าตาไปทุยเดี๋ยวเข้าไปที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้าพวกนี้มาแล้วนะครับ เสียง นี้บอกใครวะ <laughs> เสียงรถตัวนี้ตึง โอเคครับ ก็เข้านี่ครับ ขอหน้าเว็บ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมไม่ได้กดไอ้ขึ้นไอ้เนี่ยน่ะ ไม่เป็นไรนะ เนี่ย ไอ้ที่ผมติ๊กอยู่เนี่ย ขอหน้าเว็บเดสก์ท็อปเนี่ยครับ กดเข้าไปเนี่ย แล้วก็รอสักพักหนึ่งเนี่ย แล้วก็ใช้แม่งเบราว์เซอร์ต่อไปนี่แหละ ผมไม่ใช้ครับ โหลดไว้ทำไมก็ไม่รู้ไม่ใช้ รออีกสักพักนะครับ แล้วแต่เน็ตของคุณเนี่ย เน็ตผมแม่งกากครับ ก็นู่นครับ มุมบนบนขวาสุดเลยเนี่ยครับ ก็เหมือนคอมนั่นแหละครับ <laughs> เอ้ย เหมือนคอมนั่นแหละครับ ก็กดแม่งเข้าไปเนี่ย รอเน็ตแป๊บหนึ่งครับ เน็ตผมช้านะครับ ช้ามากมายด้วยนะครับ กดที่รูปเนี่ย รูปเนี่ย รูปเนี่ย เห็นไหม แล้วก็จะซูมก็ซูมไม่ได้ด้วยสิ ก็สตูดิโอผู้สร้างเนี่ยเข้าไปคลิกเข้าไปที่สตูดิโอ สตีตูเนี่ยครับ ซูมแล้วมันจะไม่เห็นเห็นไหม ผมเลยไม่ค่อยอยากซูมเนี่ย เข้าไปที่สตูดิโอผู้สร้างนะ คลิกเข้าไปเลยเนี่ย โอ้ย มาต่อ อ่อนใจกับเน็ต แล้วก็ เข้าไปที่ เอ่อ เครื่องจัดการวิดีโอนะครับ เนี่ย ผมซูมให้ ซูมให้ ซูมให้ เนี่ย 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 เครื่องจัดการวิดีโอเนี่ย โอเคครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ เน็ตจะช้าสุดไว้ ตอนนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้ กากมากมายเนี่ย ไอ้ เครื่องจัดการ ก็ถูกแล้วนี่หว่า แต่ทำไมมันออกมาเป็น โอ้ my god ก็ไม่เป็นไรครับ เข้าไปที่เนี่ยครับ เลือกคลิปของคุณเลย อย่างเช่นผมก็เลือกภาคนรก Resident Evil ยาสีฟันอะไรดี <laughs> แม่งตีกันเรื่องยาสีฟันนะครับ อาจจะไม่ค่อยหา เพิ่งหัดถ่ายนะ เข้าไปที่แก้ไขเลยครับ รออีกสักแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ท่อแป๊บนี่ ต้องหาท่อแป๊บมาใช่ไหม สักแป๊บ ทุย โอเคครับ อยู่ได้ อยู่ได้นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวท่อแป๊บมาเนี่ย โอเค เร็ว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 โหลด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  ดึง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 เน็ตเนี่ยเปิดเพลงโดเรมอนฟังได้เลย อังอังอังโดเตโกนาไม่ยูกิโดราเอมอง บอง บอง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  รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พอกดได้แล้วนะครับ เข้าไปที่ นี่ครับ ผมซูมแม่งให้เลยเนี่ย ซูมให้ไปเลยเนี่ย กำหนดค่าของภาพขนาดย่อเนี่ย ขนาดไฟล์สูงสุดได้แค่ สอง เอ็ม บี เนี่ย สองเมกะไบต์เนี่ย ไม่ใช่ สองกิกะไบต์เนี่ย อันนั้นมันก็เยอะไปเนี่ย คลิกเข้าไปเลย อีก เอ่อ กว่าจะมาเนาะ เลือกที่แกลเลอรี่เนี่ย ของคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปเลือกที่กล้องวิดีโอก็ได้นะ ถ่ายกล้องวิดีโอแล้วเอาเป็นภาพหน้าปกทุย โอเคครับ ที่เลือกแกลเลอรี่เนี่ยครับ แล้วก็เลือกภาพแล้วกันเนี่ย ภาพ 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 อย่างเช่นผมเอารูปนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน อ่ะ รอโหลดแล้วก็รออัปโหลดนะครับ อัปโหลดแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บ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  โอ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยไหมครับ ผมว่าเหนื่อยนะ เนี่ยครับ พอได้เลยนะครับ ได้ ได้แล้ว สมมุติผมจะไม่ขออัปโหลดแล้วกันนะครับ ได้แล้วก็เข้าไปที่ซูมอ่ะ ซูมให้ อ่ะ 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 เนี่ยครับ เข้ากด กดยกเลิกครับ ได้แล้วกดยก ทุย กดยกเลิกทำไม เข้าไปที่บันทึกการเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับ แล้วก็ แล้วก็จะได้เลยครับ ก็จะได้แปลงใหม่ครับ แปลงที่มันไม่เหลืองนะครับ ทุย คนละแปลงนะครับ โอเค ก็มันก็จะอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เข้าไปที่ YouTube เพราะบางคลิปของผมก็เป็นนะครับ เข้าไปที่ YouTube อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันจะขึ้นแบบเนี้ยเห็นเปล่า พอเปลี่ยนไปแล้วมันจะ มัน มันจะไม่เปลี่ยนให้เลยครับ มันต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยครับ สักพักใหญ่ๆเนี่ย สองเดือน สามเดือน สี่ปี ห้าปี อะไรเงี้ย ทุย แล้วแต่ครับ แล้วแต่ ถ้าสมมุติเรากดค้นหาอย่างเงี้ย เออ ผมกดค้นหา Nutty ในตอน Cast Gaming อย่างเงี้ยครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนให้ครับ แต่เข้าไปที่ Channel ที่การอัปโหลดมันจะไม่เปลี่ยนให้เนี่ยครับ ก็ต้องรอไปสักพักนะครับ ก็ แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะพูดอะไรต่อดีครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อันนี้ไม่มีคนถามมาหรอกครับ แต่ผมอยากทำสอน <laughs> ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็น เออ ช่างแม่งครับ โอเค ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีอะไร มีปัญหาอะไรก็ถามผมมาได้แล้วกันนะครับ แล้วผมจะตอบให้นะครับ โอเคครับ See you again ครับ เย้ บ๊ายบาย